ปัญหาเก่าก็แก้ไป ปัญหาใหม่ก็มีเข้ามาให้แก้อยู่ไม่หยุดหย่อนผ่อนพัก กวาดใบไม้ไปก็พิจารณา ว่าเมื่อวานก็เพิ่งกวาดไป ใบไม้ใหม่ก็ร่วงมาให้ต้องกวาดอีกแล้ว ก็พิจารณาถึงชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ในสังสารวัฏนี้ แห่งการเวียนเกิดเวียนตายแต่ละชาติ ต้องแก้ปัญหากันทุกวี่วันไม่หยุดหย่อน และเป็นการแก้ที่ไม่จบไม่สิ้นสักที ของใหม่ก็มีมาให้แก้ทดสอบปัญญา ใครอ่อนแอก็แพ้ไป เมื่อได้กวาดและพิจารณาไปก็ทำให้ได้เห็นว่า เมื่อเราได้ใช้ปัญญาของเราในการแก้ปัญหาหนึ่งอย่าง ก็จะเกิดเป็นปัญญาที่มากขึ้น มีกำลังทางจิตมากขึ้น ออกกำลังกายอย่างนี้ก็ได้กำลังกาย ออกกำลังใจคือกำลังปัญญา ปัญญาก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นตลอดทั้งชีวิตก็แทบจะไม่เห็นสิ่งใด ที่ไม่เป็นปัญหาใหม่ที่ให้ต้องแก้ทุกวันทุกวัน ดังนั้นจึงต้องขอบคุณทุกปัญหา ที่ทำให้เราจะต้องแก้และหาวิธีฝึกฝนปัญญาลับให้เฉียบแหลม ฝนให้คม เพื่อที่จะแก้ปัญหาทุกปัญหา แม้จะแก้ได้ไม่หมด แต่ก็อยู่รอดได้ด้วยปัญญาตามกำลังความสามารถของเรา ดังนั้นจึงมองไม่เห็นเลยว่าในสังสารวัฏนี้จะมีใครบ้าง ที่แก้ปัญหาได้จบสิ้นกันในตลอดหนึ่งชาติ หรือแม้แต่แก้แบบข้ามภพข้ามชาติ ก็ยังไม่จบปัญหานั้นๆ ก็มีแต่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์เท่านั้น ที่ได้แก้ปัญหาด้วยการใช้ปัญญาประหารกิเลสอันเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาทั้งปวง ปัญหาทั้งหลายก็ถูกประหารสิ้น กลายเป็นผู้ที่สิ้นกิเลสไปไม่ต้องกลับมาแก้ปัญหาใดๆที่ตนได้สร้างไว้ด้วยความไม่มีปัญญา ดังนั้นการที่มีปัญหาก็ทำให้ปัญญาเติบโต ดังนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรพิจารณาร่วมกันทุกวันทุกวันท่านสาธุชน ขอให้เราทุกท่านได้ออกกำลังปัญญา ของเก่าก็แก้ไป ของใหม่ก็มีมาให้แก้ไม่หยุดหย่อนผ่อนพักดังกล่าวมา ดังนั้นเมื่อเราทุกท่านได้เจอปัญหาใดๆ ขอให้พิจารณาซ้ำๆว่าโชคดีแล้วหนอ ที่มีปัญหา มาทำให้ได้เกิดปัญญาด้วยการคิดพิจารณาแก้อย่างถูกวิธีหาต้นเหตุให้เจอ และใช้ปัญญาดับปัญหา คือกิเลสในใจของเรา ไม่สร้างปัญหาใดๆต่อเนื่องสืบยาวนานกลายเป็นปัญหาที่ถูกสานต่อไปไม่รู้จบสิ้น ขอเจริญพรสร้างกำลังใจ ออกกำลังกายก็ได้กำลังกาย ออกกำลังปัญญา ปัญญาก็เติบโต เจริญพร